บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด โอ้โห ปลาเพียบเลย ปลาเพียบเลย โอ้โห โอ้ ปลาเป็นที่บืน เก็บตก โอ้ ดู ดูผม ดู โอ้โห ดู โอ้โห ดู ดู โอ้ย น้ำ ตรงที่สูบน้ำมาแรกนะไอ้ที่นะ ปลาขึ้นไป ปลา โอ้ย ดู ไอ้ดุก ไอ้ดุกเพียบเลย โอ้ แต่ เดี๋ยว โอ้ย แต่ปล่อยแม่เอ้ย คืออะไรแต่มันนี่ น้ำไปลง อุ้ย ปลาเพียบเลยทีนี้ ไอ้ปล่อยแม่เอ้ย บึ้ง นี่ปลาดุก โอ้ย ใส่ใหญ่นะ ดุก ดู ดู นะ หนึ่ง โอ้ย บิ๊กเลย โอ้ย โอ้ย เต็มตัวใหญ่นะ ไอ้ดุก ไอ้ดุกเลย โอ้ เพียบเลย โอ้ย ตาย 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 อ๋อ ต้องดุก มีดุกอีกนะ เดี๋ยว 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 โอ้ย เกือบมาไม่ทันอีกนะ ทันไปหมดเลย โอ้ ดุก ดุก โอ้ย กินยังมาเลยจ้า ไป ต่อ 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 นี่ครับผม เพียบเลยครับ เพียบ ไม่น่าเชื่อนะครับผม ปลาอะไร ปลาสรวง ปลาเจิม ปลาเสื่อม ยังอยู่ครับ เริ่มเทิมเลยดุก โอ้โห ดุกสวยๆ ใสสวยนะจ๊ะ จ๊ะ หยุดจ๊ะ จ๊ะ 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 อย่าดื้อนะจ๊ะ ที่รัก อย่าดื้อนะจ๊ะ อย่าดื้อนะจ๊ะ ดื้อนะจ๊ะ อันตรายนะจ๊ะ เฮ้ย โคตรเลย ดุก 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 ไอ้ช่อนนะจ๊ะ โผล่เลยนะจ๊ะ หัวจ้า หัวช่อนจ้า งับจ้า โดนจ้า เล็ก เล็ก โอ้ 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 อย่าทำอย่างนั้นสิจ้า แรงจ้า ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เจอแล้ว เจอแล้ว แบบนี้ โอ้โห ช่อน ช่อน ไอ้ช่อนมุดโคลนนะจ๊ะ นี่จ้า มุดโคลนนะจ๊ะ จ๊ะ จ๊ะ น่าเชื่อ เยอะจังเลย ปลาเพียบเลย ตอนกลางวันมันจะมุดโคลนนะผม มองเห็นปลาแล้ว น้ำมาแล้ว ไม่ดุกนี่ ไม่ดุกนี่ ใช่ปลาป่ะไม่รู้ น่าใช่หรอกผมว่า กินด้วย ช่อน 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 ไม่เยอะเท่าไหร่ พอปน เฮ้ย ไอ้ดุก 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 ไอ้ดุกลอยแล้ว ลอยแล้ว ไอ้ดุก ไอ้ดุกอีกแล้ว โอ้ ปลาดุก ดุกเอ้ย ดุก นี่ดุกตัวใหญ่จริง เหลืองเฮ้อเลยนี่ ดู อย่าจ้ะ ดูสิจ้ะ อันตรายนะไอ้ที่นะ บาดเจ็บได้นะ เอ้า อะไรนี่ ปลาเล็ก เจ๋ว เฮ้ย ฮะ ผีหลอกไปปี แล้วเป่าหูข้างหลังด้วย แอะ ผีหลอกไปนี่ เออ อย่ามั่วนะ ขนคิงลุกแล้ว กลัวแล้ว ไป ขึ้นแล้ว มา ชม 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 เนี่ย แบตก็จะหมดแล้ว เฮ้ย โอ้ย เพียบเลย ไอ้ดุกเพียบเลย ไอ้ดุกเพียบเลยจ้า